อยู่กันที่ Kcc นะครับ ศูนย์การเรียนรู้ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ต้องใช้ ต้องใช้บัตรนะครับในการเข้าหรือไม่ก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปแลกบัตรเข้าหนึ่งวันนะครับ แต่ผมมีบัตรสมัครนะครับ อันนี้ก็ตอนเที่ยงแดดก็จะร้อนหน่อยครับ นี่เราก็เข้ามาหลบร่มเอาบัตรก่อนครับ นี่ครับ บัตรต้องไปสมัครข้างในนะครับ เราต้องแลกบัตรจากบัตรประชาชนหนึ่งวันไปก่อนครับ แล้วเราค่อยเข้าไป แล้วไปสมัครข้างในครับ จะให้ดู เวลาเปิดทำการครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็แตะบัตรผ่านเครื่องสแกนมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็บัตรไปแตะผ่านเครื่องสแกนครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ กินอาหารได้แต่เฉพาะข้างล่างตรงนี้เท่านั้นครับ เอาอาหารมากินข้างล่างก็ได้ครับ แต่ห้ามกินในนอกโซนอื่นครับ อันนี้ก็เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเปลี่ยนไปตลอดนะครับ โอเค นี่ครับ และอันนี้ก็จะตรงนู้นก็จะเป็นโซนเด็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในโซนเด็กนะครับ ก็จะมีของให้เล่นมากมายครับ ครับ แล้วก็เดินลงมาจากข้างล่างตรงนู้นครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นพนักงานยืมหนังสือนะครับ แล้วการยืมหนังสือนะครับ เราก็ต้องนี่ครับหนังสือการ์ตูนมากมายหนังสือการ์ตูนหมดนี่เลยครับ การยืมหนังสือนะครับ เราก็ต้องจ่ายค่ามัดจำไปก่อนนะครับ ประมาณ สามร้อย บาทสำหรับยืมหนังสือภาษาไทยนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย สำหรับยืมหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเสียนะครับ เราแค่เป็นค่ามัดจำ ถ้าเกิดเราไม่เอาหนังสือมาคืน เขาก็จะปรับจากในนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอามาคืน เราก็จะยืมได้เรื่อยๆครับ ยืมได้เรื่อยๆ แบบว่าเขาจะไม่หักตังค์เรา นอกจากเรามาคืนช้านะครับ เขาก็จะ ถ้าเกิดเรามาคืนช้า เขาก็จะไม่ให้เรายืมต่อนะครับ ต้องไปเติมก่อน โอเคครับ ต้อง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะครับ โอเคครับ เราจะออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทั่วๆครับ ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาจากตรงนู้นแล้วครับ ทางข้าทางขึ้นชั้นสองนะครับ ก็จะมีสองทาง คือตรงบันไดตรงนั้นนะครับ กับ ตรงบันไดตรงนู้นนะครับ ตรงบันไดตรงนู้น โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้น ผ่านตรงบันได วนนี่นะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ แล้วก็ ขึ้นบันไดวนกันเลยครับ ไปกันเลย นะครับ ก็จะเป็น มีอะไรสวยงามมากมาย นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ก็จะมีหนังสือหลายหมวดหลายประเภท หนังสือภาษา อังกฤษนะครับ อังกฤษครับ ความรู้ทั่วไปปรัชญา ทุกอันก็จะมีหนังสือเยอะแยะมากมายครับ เขามีนวนิยายมีอะไรครบหมดครับ แล้วคอมพิวเตอร์นะครับ การใช้คอมพิวเตอร์ เราก็ต้องเอาบัตรไปแลกกับใบ คอมพิวเตอร์ครับ แล้วพอเราเล่นเสร็จแล้วก็เอาบัตรไปแลกกลับครับ แล้วก็แต่ละครั้งก็จะเล่นได้ชั่วโมงหนึ่งต่อบัตรต่อหนึ่งวันนะครับ โอเคครับ มีที่นั่ง มีไฟ สว่าง โอเคครับ ผมก็จะพาเดินไป ครับ ไปตรง Sound Studio ตรงข้างหน้านั่นนะครับ และเรามาเดินมาถึงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคอมนะครับ ก็จะมีพนักงานคอมพิวเตอร์อยู่ โอเคครับ แล้วก็เราก็จะไป สามารถขอบัตรได้จากไป โอเคครับ แล้วก็อยู่ไปที่ Sound Studio นะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์มากมาย เราจะมีคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็สามารถมาเอาบัตร อาจจะสะดุดหน่อยนะครับ เพราะว่า ระหว่างที่ผมอัดคลิปมีคนโทรมานะครับ ผมก็จะเดี๋ยวต่อคลิปให้นะครับ นี่ครับ ต่อคลิปแล้วครับ นี่ครับ พอเดินขึ้นมาตรงนี้ ผมจะให้แสดงให้เห็นถึงความการเชื่อมต่อของมันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะต่อกับบันไดนี้ แล้วบันไดนี้นะครับ ตรงบันไดนั้นนะครับ มันจะเชื่อมต่อกับบันไดนี้ ซึ่งบันไดนี้ก็สามารถขึ้นไปตรงข้างบนชั้นนี้ได้เหมือนกัน เราก็สามารถตรงนี้ครับ บันไดตรงนู้นเดินมาตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ จะมี iPad ให้เล่นนะครับ ให้เล่น อันนี้ iPad เล่นได้ไม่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 ต้องยืมนะครับ ใครก็ได้มาเล่นก็ได้ครับ โอเคครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพนักงานสมัครบัตรนะครับ ตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำชั้นสองนะครับ มีห้องน้ำชั้นแรกนะครับ อยู่ข้างล่างครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เห็นว่ามันต่อกัน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงหนังนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานเป็นจุลศิษย์พาร์ค วันนี้เป็นคิดถึงวิทยานะครับ ดูฟรีนะครับ ชั้นสามกับชั้นสี่นี่ยังไม่เปิดนะครับ แต่ว่ามีนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ บันไดขึ้นทางนี้มันก็จะต่อกับบันไดที่ขึ้นตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ครับ ข้างหลังนี้ ข้างหลังกำแพง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ